ความแสบแสบทั้งคู่ ความร้องเพลงอ่ะ สนุกสนานทุกคนแค่นี้ก็ทำให้เป็นแบบว่าเป็นเรื่องกันได้อ่ะ เออ เรื่องเงินเงินทองทองไม่ได้นะจ๊ะ เออ ไม่ได้นะ แล้วใดๆคือตอนกลับอ่ะ ตอนมาก็มาคนละคันอยู่นะ แต่ตอนกลับอ่ะ เขาไปด้วยกันจ้า เขานั่งรถไปด้วยกันทุกคน ธนดลน่ะ ไปกลับกับไปไป อืม นั่งรถกลับกับไปไปโอดิโอ อุ้ยตายแล้ว ทำอย่างนี้ก็ตายสิจ้าพวกเรา เนอะ โอ้ ตายสิอย่างเงี้ย หายใจไม่ทันน่ะ <laughs> น่ารักมาก เขากลับด้วยกันค่ะ เออ ธนดลไม่ขึ้นรถตัวเอง ขึ้นรถไปไปโอดิโอกลับ โอ้ย ตายแล้ว อืม ดูสิ ดูความน่ารักเขา เขาแกล้งกันหยอกกัน เล่นกันจ้ะ เรื่องเงินเงินทองทองนี้ก็ไม่มีใครยอมใครค่ะ บอกเลย สองแสบ แสบทั้งคู่
มึงร้องไปเลยไปสองร้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดว่าอะไรนะ
มึงร้องไปเลยไปร้อยหนึ่ง
เอาเอา
เออเราไม่น่าจะใช้ช่วงนี้ว่าช่วง sound check เนาะขอเพลงตามคำบอกเนาะงี้เนาะเออมา เอายาย จะปล่อยฉัน
เอาอันนี้เพลงไหนเพลง อ๋อเงาะป่าเนาะ ลดจะน่าจ๋า
น้ำแอปเปิลใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่ว่ะ
แอปเปิลสับปะรด
มังอ่ะมันโมแมนเพลงนี่เด้ให้กูว่า มันเป็นแปลกๆนะ
จะปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหมเพลงนี้
เออเออเอาเอาเอา
ร้องไม่ได้นะมันเอื้อนเยอะเกินไป
ก็ต้องเอื้อนลองไปสไตล์เฮา
จะปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
มึงมันปูพงศิษฐ์เหรอ เอ๋มึงไปหาเวอร์ชันผู้ใดบ้างหันเพลงไผ่ จิ๋วเนาะ จิ๋ว มา มากดลง
เสียงคลื่นซัดซา
สา
มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า ถึงทะเลมีดวงดาว
ดวงดาว
แต่ในใจไม่มีเธอ
ท้องฟ้าบาใบ
ไม่
ยังไงจะมาสู่อาย อาศัยอยู่ในป่าดง พาคุณทำอะไรเนี่ย
อยู่ในป่าพงไพรกับใคร จะปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้
โอ้ยเก่งเก่ง พูดคำเดียวมึงเก่งเลยเก่ง
วันนี้มันสุดยอด
อย่าปล่อยฉันเอาแม่ยิ้วใจเร็ว
ห้องไปเลยอ่ะ เอามึงห้องไป
อย่าปล่อยให้ฉันยิ้วใจของเธอได้ไหม ให้ฉัน
ได้ทำ
เธอได้ไหมที่
เรียก
เธอเป็นสุขในใจ
ไม่มีอะไรในความหวัง
ไป บ้าไปมึงส่งมาที่กูต้องลองติดตัว คนละเพลง
เอาก็ห้องไปแล้วสำเร็จแล้ว เอา
อ้าวเพลงกินเลยสองสองมาแบ่งแบ่งแบ่งกูลองกูกันกูก็ร้องกัน
ยาย เมื่อกี้ผมร้องเธออยู่บ้านหลังโตอันโออาจ
ผมก็ร้องไหมผมก็ร้อง ผมก็ร้องเพลงนั้นมันไม่ได้เงิน มา แบ่ง กำขี่เดียวกำตด <laughs> อ่ะ ยังอีก ปริญญาใจ เอาช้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 าๆปริญญาใจช้าช้าๆ คีย์บอร์ดช้าช้าๆ เอ้างอปลากูลืมลองติเอางอปลาก่อน
เอาท่านห้องเที่ย
บอก
เอามาสวัสดี
โอ้ เสียวะ เสียเพราะท่านลองเสียเลย
เออ
เออเอา
พี่ไอ้ทักนะ
มางามแท้ลานางฟ้ากะบอทอ มีแฟนแล้วบอนอนอ รจนา อย่ามาปากว่าอันนอกนั้นมีสามีแล้วล่ะ มีแล้วอายก็บอกว่า ป่ามาอายก็สิเอา ว้าวจังสีด้วยถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจดีนะ อายถึงรอมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตราต่อให้อายเป็นเทวดาน้องกะสิหักผัวน้องคนเดียว งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อายแพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ อายก็หักจริงไปหาคนอื่นดีกว่าพูดมากปั๊มดีไหมล่ะก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย ผู้หญิงอะไร ปากร้ายมันนางเสือดาวพ่อพ่อพ่อ
เอาเศร้าห้อง งึดสักขัด ผมอุตส่าห์ขยับขาไม่ออกมาไกลๆแล้วผมดีดกีตาร์อยู่ในโลก
ถอยไป
introvert ของผมแล้ว
พ่อขยับไปแล้ว
อ่ะ
รู้ว่าเพลงนี้มันมันคือยังไงใช่ไหมถอยเลย
ก็คือเดี๋ยวคนจะโฟกัส
เข้าใจอยู่เป็นผู้หญิงเข้าใจอยู่
ผมเดี๋ยวนี้นะ
ปริญญาใจกับเอมาเอมาปริญญาใจกับผู้ครองแล้วก็จดหมายลาจิ๋ม แต่ครอบครองบ่ได้อีก ความใบโตตามเชิงของดีเป็นได้ซ้ำนี้ไม่ต้อง
ผู้ผมรอบ่ โอเควะ
เตรียมใจ ใจตัวเอง
ไปไป
ถูกไหม
เดียวกันน่ะ ไปสู่ประตูสวรรค์ มันก็มันก็เรียบร้อยใช่ไหม
ตัดเลย